ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขับรถเข้ามา600เมตรก็650เมตรก็เจอศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นลานโล่งๆกว้างๆแบบนี้ แล้วตรงนี้ครับ จุดที่จะเดินขึ้นไปถ้ำผาไทนะครับ ประมาณ300กว่าขั้น เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะถึงจะไปดูนะครับนี่ ตรงจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะมีตรงนี้มีห้องน้ำ แล้วก็มีลานกว้างๆนะครับลานกิจกรรมแล้วก็มีลานกางเต็นท์ตรงศูนย์บริการตรงนี้นะครับ นี่ครับลานกางเต็นท์ตรงนี้ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ด้านหน้าเวทีตรงนี้20เต็นท์30เต็นท์ได้สบายๆเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ พื้นที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีถังขยะ นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำก็มีแยกชายหญิงนะ ที่นี่จะออกสีแดงๆหน่อยเพราะว่าส่วนมากจะเป็นต้นสัก นี่ครับห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำสำหรับคนพิการด้วยนะสามารถเป็นทางลาด เข้าสามารถเข้ามาได้นะ รถเข็นอะไรเข้ามาได้แต่นี้อุทยานแห่งชาติเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้เป็นมาตรฐานแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ เข้ามาเข้าห้องน้ำนี้ก็มีทั้งหมด5ห้อง นี้เป็นห้องน้ำแบบนั่งยองนะครับ นั่งยอง มีเป็นชักโครกนะครับ ชักโครก นี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะ โอ้ห้องกว้างมาก ห้องใหญ่มากนะครับ ห้องอาบน้ำมีห้องเดียวนะครับตรงจุดนี้ นี่ด้านหลังนะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ นี่ก็ทำดีนะทำใส่ใจรายละเอียดดีมาก อ่างล้างหน้า ก็อยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ ถ้าใครแบบว่า มากางตรงนี้ ไม่ต้องการแบบ ต้องการแบบอุ่นใจหน่อยก็มากางใกล้ๆกับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ก็ได้ ที่นี่มีลานกางเต็นท์ทั้ง2จุดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปร้านค้าสวัสดิการที่นี่ตรงนี้นะที่อยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ นี่ครับ ลานกางเต็นท์ห้องน้ำ แล้วก็ร้านค้าสวัสดิการ ร้านค้าสวัสดิการช่วงนี้ก็จะมีแต่เป็นอาหารแห้งนะครับสวัสดีครับ ก็จะมี
ค่ะ
แต่พวกอาหารแห้งแต่อาหารตามสั่งอะไรพวกนี้เขาจะขายช่วงเทศกาลเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม นี่ครับเครื่องดื่ม มาก็อย่างน้อยก็มีอาหารแห้งนะครับมาก็ไม่ต้องกลัวอดตรงนี้ก็จะเป็นครัวอย่างที่บอกนะครับก็จะเปิดแค่ช่วงเทศกาล ก็ร้านค้าสวัสดิการเขาทำแบบมาตรฐานเลยนะ ค่อนข้างกว้างใหญ่เลย ขออนุญาตนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
นี่ครับโอ้ อาหารแห้งมีทุกอย่างนะครับมาม่าโจ๊ก ขนมขบเคี้ยว แล้วก็ขาย ของที่ระลึกด้วย ใครอยากเป็นหน่วยดับไฟป่าใครอยากเป็นเจ้าที่ป่าไม้ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับมาอุดหนุนก็ได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศเงียบสงบดีผมชอบมากเลยแบบนี้ ดูแบบไม่เปลี่ยวนะครับ สบายๆถ้าเรามากางเต็นท์ต้องการความเงียบเนี่ย แล้วก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยมีอ่างล้างหน้าให้ทุกจุดเลย อ่างล้างมือล้างหน้าให้ทุกจุด แล้วหนาพื้นที่ก็จะเป็นลาดๆหน่อยนะ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่ง ที่อยู่ตรงบ่อน้ำห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก300 เมตร ไปทางนี้นะเดี๋ยวผมขับรถไป นี่ครับจากศูนย์บริการท่องเที่ยวนะ ประมาณ300 เมตรครับเดี๋ยวผมจะพา 300-400 เมตรผมจะพาไปที่ ลานกางเต็นท์ลานที่2นะครับ เนี่ยครับเราจะไป ลานกางเต็นท์จุดที่2กัน ขับย้อนมาตรงทางเข้านะครับ ตรงที่ทำการ เนี่ยครับ ตรงที่ทำการตรงนี้นะครับซ้ายมือตรงนี้ ทางเข้ามานี่ตรงนี้ที่เข้ามาตรงนี้จะเป็น ทางลุกลังนิดนึงนะครับ สัก200 เมตรได้ทางลุกลังนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็เป็นที่จอดฮอด้วยนะ เดี๋ยวผมพาลงไปดูครับ เนี่ยครับจาก ที่ทำการตรงปากทางเข้าก่อนที่จะไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เลี้ยวซ้ายมาประมาณสัก100 เมตร ไม่เกิน200 เมตรนะครับเป็นทางลูกรังนิดเดียว ตรงที่ทำการอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทตรงนี้นะ ก็มาตรงบ่อน้ำตรงนี้เลย จะมีแคร่ให้สำหรับกางเต็นท์ด้วย ตรงนี้ก็น่าได้สัก20เต็นท์นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศโอเคนะ ผาไทหนาวหนา ตรงนี้ก่อไฟได้นะครับ นี่มีช่างเขากำลังทำอยู่ด้วยนะ เนี่ยครับเป็นแค่กางเต็นท์เราสามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้ ก็เป็นที่กว้างๆนะครับโอ้มีไก่ป่าด้วย ตรงนี้เป็นลานที่2ก็จุดเต็นท์ได้ประมาณ20เต็นท์เหมือนกันครับ ห้องน้ำที่อยู่ตรง ลานกางเต็นท์บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดินมาประมาณสัก50 เมตร นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้เลย เด็กๆเขายืนหลบแดดกันอยู่เดิม พาไปดูห้องน้ำนะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ มี3ห้องนะ นี่มีอ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับ อู้ห้องน้ำ อันนี้เป็นแบบนั่งยองนะ เนี่ยครับกลมๆแบบนี้ นี่ครับอันนี้ห้องอาบน้ำ นี่ มีฝักบัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะแปลกดี นี่อันนี้ห้องส้วมนะครับแบบนั่งยอง ก็ทำน่ารักดีอ่ะ อันนี้โถปัสสาวะ นี่เป็นโถปัสสาวะนะครับ อ่างล้างหน้า ใช้ได้นะครับ สะอาดดีเดี๋ยวปิดให้เขาก่อน มี3ห้องตรงจุดนี้นะครับ ลานกางเต็นท์ลานที่2อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะครับ เนี่ยครับจากห้องน้ำตรงนี้นะเดี๋ยวไปเดินไปดูจะมีจุดเล็กๆนะครับ เอาไว้นั่ง สัมผัสธรรมชาติ มีที่ล้างจานนะครับ มีโต๊ะนั่ง เนี่ยครับมีไฟ มีที่ล้างจานตรงนี้นะ นี่ น้ำใช้ได้ไหม มีใบมวยไม้บ้างช่วงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่วางของ ที่มานั่งปิกนิกตรงนี้นะครับนั่งได้ มีถังขยะตรงนี้ ผมว่าบรรยากาศดีนะ ถ้ายิ่งเป็นช่วง หน้าหนาว ช่วงนี้ก็เริ่มจะหายหนาวแล้วนะครับ เงียบดีอ่ะ ชอบห้องน้ำตรงนี้ก็ทำน่ารักดี วันนี้พาเด็กๆมา เที่ยวด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ถ้ำผาไทกัน นี่ครับอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เฉลิมพระเกียรติอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ตามรอยเสด็จรัชกาลที่7สวัสดีครับ StyleCamp Channel จบคลิปแนะนำลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเตรียมการนะครับจังหวัดลำปางให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อมูลกันสำหรับคลิปเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สำหรับคลิปเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำผาไทนะครับก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างยาวถ้าเอามารวมกัน ก็อาจจะยาวเกินไปเลยแยกเป็นคลิปไว้ตั้งหากนะครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ถ้ำผาไท บอกได้เลยครับที่นี่ถ้ามาที่นี่แล้ว ต้องไม่พลาด ขึ้นไปชมถ้ำกันนะครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ